เตรียมตัวมาโยกกับเสียงเพลง เพราะวันนี้เราอยู่กันที่งาน FWD Music Live Fest 2 ตอนชีวิตติดคอน
FWD
Music
Live Fest
ชีวิตติดคอน
งานฟรีคอนเสิร์ตที่กลับมาอีกครั้ง พร้อมความสนุกที่จัดเต็มกว่าเดิม Celebrate Living ในฉบับคุณเป็นยังไง ลองบอกหน่อย
สำหรับผมน่าจะเป็นเรื่องของการเล่นเกมครับแล้วก็การได้แต่งเพลง อันนี้คือความสุขในทุกๆวันแน่นอน
ใช้ชีวิตอยู่บ้านไลฟ์สไตล์ก็เล่นเกมดูหนังอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆ ทุกวันนี้ได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้รู้ว่าจะมีอะไรทำมันก็มีความสุขแล้วครับ
ฟังเพลงแล้ว happy ครับชีวิตเนี่ยผมว่าผมอยู่กับดนตรีมาตลอดแล้วเป็นสิ่งที่ผมขาดไม่ได้
อยากกระซิบบอกอะไรถึงแฟนๆ ที่มาคอนในวันนี้บ้าง
อยากจะบอกว่าให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตให้เต็มที่ครับผมเพราะว่าชีวิตมันสั้นจริงๆแล้วผมอยากทำอะไรทำให้สุด
ระวังสุขภาพกันด้วยฮะ แล้วก็ไปไหนมาไหนก็ช่วงปีใหม่นะฮะตอนนี้ใกล้แล้วก็ดูแลสุขภาพกันดูแลคนที่บ้านคนครอบครัวเราที่เป็นห่วงเราอยู่
แต่ว่าดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศแบบเปลี่ยนแปลงบ่อย
หน้าหนาวกำลังมาแล้วนะครับ ถึงแม้จะมีฝนอยู่แต่ว่าที่มาด้วยก็คือฝุ่นนะครับ
ครับ
มันทำให้การหายใจอะไรต่างๆมันอันตรายอย่าลืมนะครับผมนะฮะมีประกันชีวิตไว้อย่างน้อยก็ดีนะครับจาก FWD นะครับดีแน่นอนนะครับ
ความสนุกเหล่านี้ยังรอให้คุณมาจอยไปด้วยกัน ในวันที่ 22 ถึง 23 ตุลาคมนี้ เจอกันวันพรุ่งนี้นะ